บ้านหนองจิกตีนเนิน หมู่ที่สาม ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน ในอดีตมีพรานผู้หนึ่งมีชื่อว่าในเลิกจันสายทอง เดิมเป็นคนจังหวัดตาก ได้เดินทางผ่านป่ามาเพื่อล่าสัตว์ และมาพบหนองน้ำแห่งหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ อยู่ริมป่าแดง ซึ่งหนองน้ำแห่งนี้มีต้นจิกขึ้นเรียงรายเต็มไปหมด และอยู่ใกล้กับเนินเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อง่ายในการจำ นายเลิกจึงเรียกหนองน้ำแห่งนี้ว่าหนองจิกตีนเนิน และได้กลับไปที่จังหวัดตาก นำครอบครัวย้ายถิ่นฐานมาทำมาหากินที่หนองจิกตีนเนินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ซึ่งแต่เดิมนั้น บ้านหนองจิกตีนเนิน อยู่ในเขตการปกครองของตำบลวังตะคร้อ อำเภอบ้านด่านลานหอย ต่อมาได้แยกตำบลใหม่เป็นตำบลหนองหญ้าปล้อง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงเปลี่ยนเป็นหมู่ที่สามบ้านหนองจิกตีนเนิน ตำบลหนองหญ้าปล้องมาจนถึงปัจจุบัน ที่ตั้งของบ้านหนองจิกตีนเนิน บ้านหนองจิกตีนเนินตั้งอยู่ห่างจากอำเภอบ้านด่านลานหอยไปทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร โดยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อบต.ทั้งหมู่บ้าน พื้นที่ สองพันสามสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ เดิมเป็นหนองน้ำและป่าเบญจพรรณ ต่อมาได้ถูกประชาชนแผ้วถาง จึงมีพื้นที่ราบเชิงเขาใช้ในการเพาะปลูกดินเป็นดินลูกรังและดินร่วน ภูมิอากาศส่วนใหญ่ อากาศร้อนและแห้งแล้ง พื้นที่ส่วนใหญ่กักเก็บน้ำไม่ได้ ฤดูฝนมีฝนตกปริมาณน้อย มีคลองผ่านคือคลองหางดง อยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน และคลองหนองจิกลาน้อย อยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน มีป่าชุมชนหนึ่งแห่งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน มีฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อน ในฤดูร้อน อากาศจะร้อนและแห้งแล้งมาก จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น สามพันเก้าสิบสอง คน การประกอบอาชีพของประชาชน ประชาชนทำอาชีพเกษตรกรรมทำไร่นา ทำสวนและเลี้ยงสัตว์ มีการค้าขาย ทำงานประจำรับราชการ และทำงานประจำเอกชนบริษัทโรงงาน และรับจ้างทั่วไป บ้านหนองจิกตีนเนิน มีกลุ่มกิจกรรม ห้า อาชีพกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มสงเคราะห์สมาชิกหมู่บ้าน สอง กลุ่มชาปนกิจหมู่บ้าน สาม กลุ่มเลี้ยงโคหมุนเวียน สี่ กลุ่มเลี้ยงโค และ ห้า กลุ่มเลี้ยงไก่ กองทุนในหมู่บ้านมีจำนวน หก กองทุนดังนี้ กองทุนหมู่บ้านเงินล้าน กองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหนองหญ้าปล้อง กองทุนกระตุ้นเศรษฐกิจ กองทุนปุ๋ย และกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันมีนายบรรทมยองแตนเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองคน คือ หนึ่ง นางโสภิตคำสิงห์ และ สอง นายเย็นเขียวสีทอง บ้านหนองจิกตีนเนินหมู่ที่สาม มีสมาชิกอบต.สองคน คือ หนึ่ง นายวีระพันชัย และ สอง นางหนองเงินม่วงแก้ว บ้านหนองจิกตีนเนินหมู่ที่สาม มีคณะกรรมการหมู่บ้าน ประกอบด้วย หนึ่ง นายบรรทมยองแตน ประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นายเย็นเขียวสีทอง นายเกียรติศักดิ์อิ่มเที่ยง เป็นรองประธาน และมีนางวริชยาเที่ยงดี เป็นเลขาคณะกรรมการหมู่บ้าน นางโสภิตคำสิงห์ เป็นเหรัญญิก นางสาวนพวรรณคำฟู หัวหน้างานคณะทำงานแผนพัฒนาหมู่บ้าน นายเด่นควรจำ หัวหน้าคณะทำงานด้านรักษาความสงบเรียบร้อย นายบุญธรรมอ่วมปิ่น หัวหน้าคณะทำงานด้านการศึกษา มีนายพินิจจางวางพงศ์ หัวหน้าคณะทำงานด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ นางสาวรจนาพึ่งทองคำ หัวหน้าทำงานสังคมและสิ่งแวดล้อม และยังมีนางประเทืองจางวางพงศ์ นางหนองเงินม่วงแก้ว นายคล้องพึ่งทองคำ นายพินท่างโต นางแจ๋วจางวางพงศ์ นางสกุณาดีเมฆ นายสุเทพนาคแก้ว นายวีระพันชัย นางวิภาอินสอน นางละเอียดทั่งโต นางประนอมยมนา เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน วิสัยทัศน์ของบ้านหนองจิกตีนเนินหมู่ที่สาม บ้านสวยน้ำใสไร้ขยะ ปราศจากหนี้สิน อยู่กินเป็นสุข ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายในการพัฒนาหมู่บ้านมีดังนี้ ประชาชนทุกครอบครัวมีความอบอุ่น ชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ ประชาชนมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น ประชาชนได้รับความคุ้มครองทางสังคม ประชาชนได้รับบริการทางด้านสาธารณสุขและการอนามัยอย่างทั่วถึง ประชาชนได้รู้ข่าวสารข้อมูล และได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ชุมชนมีผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้น ประชาชนมีอาชีพที่มั่นคง และมีรายได้ที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ชุมชนมีการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชุมชนมีการพัฒนาแหล่งน้ำกินน้ำใช้ และน้ำเพื่อการเกษตรได้อย่างเพียงพอ ชุมชนมีการคมนาคมที่สะดวก ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ด้านผลงานดีเด่นของบ้านหนองจิกตีนเนินหมู่ที่สามที่ผ่านมา ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการหมู่บ้านเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้าน โดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน คือด้านการอำนวยการ มีการจัดตู้เก็บเอกสารหลักฐานสำคัญต่างๆไว้อย่างเป็นระบบ มีหนังสือเชิญคณะกรรมการหมู่บ้าน เข้าร่วมประชุมวางแผนและปฏิบัติงานภายในหมู่บ้าน มีบัญชีเงินฝากธนาคารกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน มีการประชาสัมพันธ์โดยใช้เสียงตามสาย ประกาศแจ้งข่าวสารให้กับประชาชนได้รับทราบข้อราชการต่างๆ มีการมอบหมายให้คณะกรรมการหมู่บ้านรับผิดชอบงานต่างๆ เพื่อไปหาแนวทางการทำงานของแต่ละด้าน และมีการสรุปปัญหาเพื่อแก้ไขงานแต่ละด้าน มีการอบรมและให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือประชาชนในหมู่บ้าน โดยให้ความสำคัญกับปัญหาโรคไข้เลือดออก ซึ่งต้นเหตุเกิดจากยุงลาย มีการส่งเสริมให้กลุ่มสมาชิกอสมในหมู่บ้าน ดำเนินการตรวจคัดกรองสุขภาพของประชาชนเป็นเบื้องต้น มีการร่วมกับหน่วยงานราชการในการจัดการกิจกรรมหรือฝึกอบรมประชาชน ตามโครงการหนองจิกตีนเนินรักสิ่งแวดล้อมน้อมนำคำสอนพ่อ มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน รายงานต่อนายอำเภออย่างสม่ำเสมอ ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ได้มีการประชาสัมพันธ์ประกาศเสียงตามสาย และมีการติดประกาศป้ายประชาสัมพันธ์ตามศาลาอเนกประสงค์ในพื้นที่ มีการอบรมประชุมสร้างความเข้าใจในวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย มีการทำข้อตกลงประกาศกฎกติกาของหมู่บ้าน ระหว่างกรรมการหมู่บ้านและหัวหน้าครัวเรือนทุกครัวเรือนเป็นลายลักษณ์อักษร มีการส่งเสริมการสนับสนุนให้ประชาชน รวมตัวกันจัดตั้งประชาคม เพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถประสานหน่วยงานในพื้นที่เช่นหน่วยราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน กลุ่มอาชีพ กลุ่มมวลชนต่างๆ ให้ร่วมมือกันแก้ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ทางด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีการก่อสร้างสิ่งป้องกันหรือการดัดแปลงภูมิประเทศเพื่อการป้องกันหมู่บ้าน มีการเตือนภัยด้วยเครื่องมือสื่อสารต่างๆ มีแผนปฏิบัติการในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และมีการซักซ้อมอยู่เป็นประจำ เอาใจใส่ดูแลทุกสุขของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว ส่งเสริมความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการภาครัฐ โดยมีการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ การตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อทำให้ปัญหาอาชญากรรม หรือแหล่งอบายมุขในตำบลหมู่บ้านลดลงหรือหมดไป ทางหมู่บ้านได้จัดให้มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านหรือชรบและได้มีคำสั่งจัดเวรยามของหมู่บ้าน มีการป้องกันอาชญากรรมหรือการทะเลาะวิวาทในหมู่บ้าน มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ในการตรวจตราเวรยามหมู่บ้าน จัดตั้งเครือข่ายการข่าวสาร ในการป้องกันเหตุร้าย การปราบปรามอาชญากรรมร่วมกับอำเภอ จังหวัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดตู้เก็บเอกสารข้อมูล มีกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการดำเนินการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าปล้อง หมู่บ้านหนองจิกตีนเนินหมู่ที่สาม จัดทำกิจกรรมโครงการที่สามารถดำเนินการได้เอง และใช้งบประมาณของตนเองในการดำเนินการเช่น โครงการปลูกป่า โครงการปลูกต้นไม้ข้างถนนในวันสำคัญต่างๆ มีโครงการกิจกรรมที่หมู่บ้านร่วมดำเนินการกับหน่วยงานภายนอก มีการประสานงานอย่างบูรณาการเพื่อเชื่อมโยงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอและส่วนราชการต่างๆ มีหลักฐานรายงานการประชุม มีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานทุกๆโครงการ ในส่วนของด้านส่งเสริมการเศรษฐกิจ มีการขยายผลดำเนินการตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ปลูกข้าวไว้เพื่อบริโภคมากขึ้น ส่งเสริมให้มีการเพิ่มรายได้ในครอบครัว สนับสนุนพัฒนาและส่งเสริมผู้ด้อยโอกาสและผู้ว่างงานในหมู่บ้าน มีการส่งเสริมการตลาดเพื่อการกระจายผลผลิต มีการแจ้งให้ประชาชนได้รับรู้ถึงรายรับรายจ่าย มีการประสานเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ได้ลงพื้นที่เพื่อให้คำแนะนำกับประชาชน สนับสนุนและส่งเสริมการลดต้นทุนและปัจจัยในการผลิตต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนดำเนินการด้านเศรษฐกิจชุมชนพึ่งตนเองในพื้นที่ มีการบูรณาการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน ทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม สาธารณสุข มีการพัฒนาสตรีเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนกล้าแสดงออก มีกลุ่มกองทุนในหมู่บ้านหนองจิกตีนเนิน ได้นำผลกำไรของสวัสดิการของแต่ละกลุ่ม มาบูรณาการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนในระดับตำบลหนองหญ้าปล้อง ส่วนด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้เอง มีการจัดการหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยถูกสุขลักษณะ มีการใช้พลังงานและอนุรักษ์พลังงานทดแทนเพื่อเป็นพลังงานทางเลือก ทางด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หมู่บ้านหนองจิกตีนเนินหมู่ที่สามร่วมเป็นที่ปรึกษาให้แก่ผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองจิกตีนเนิน ร่วมเป็นคณะกรรมการกศน.ตำบลหนองหญ้าปล้อง ได้ส่งเสริมทำกิจกรรมภายในครอบครัว ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีที่ปฏิบัติกันต่อมา เช่น การทำบุญตักบาตรกลางหมู่บ้าน การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ มีการส่งเสริมประเพณีการออกพรรษาและการละเล่นตาชูชก ส่วนปฏิบัติการด้านอื่นๆมีดังนี้ มีการริเริ่มในการแก้ปัญหาและพัฒนาหมู่บ้าน มีการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ มีการจัดการสำนักงานคณะกรรมการหมู่บ้าน ผลงานอันโดดเด่น บ้านฉันมีดี จุดเริ่มการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบแห่งแรกของอำเภอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายชูชาติเปกล้า พัฒนากรประสานงานตำบลในขณะนั้น ได้ร่วมมือกับผู้นำชุมชนจัดทำโครงการ ร่วมสร้างฝันวันของเราชาวหนองจิกตีนเนินขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทุกครัวเรือน และสิ่งที่ได้จากกิจกรรมนั้นคือบัญญัติสิบประการที่เป็นแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง ปลูก สอง สร้าง สาม สะสาง สี่ สะสม ห้า เสริม หก ช่วย เจ็ด ทำ แปด ต้อง เก้า สวย และ สิบ เศรษฐกิจพอเพียง ความเข้มแข็งของคณะกรรมการหมู่บ้านหนองจิกตีนเนิน เริ่มจากประการแรกคือการมีหัวหน้าคุ้มและหัวหน้ากลุ่มองค์กรต่างๆในหมู่บ้านที่ได้มีส่วนร่วมเข้ามาเป็นคณะกรรมการ เพราะทำให้การกระจายอำนาจไปยังคุ้มและกลุ่มต่างๆ อีกทั้งงานด้านต่างๆในหมู่บ้าน หัวหน้าคุ้มหัวหน้ากลุ่มจะมีข้อมูลอยู่แล้ว ทำให้การทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้านทำได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วขึ้น ประการที่สอง คณะกรรมการหมู่บ้านหนองจิกตีนเนิน มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อแจ้งข่าวสารและข้อราชการแก่ประชาชน การทำงานที่มีหัวหน้าคุ้มเป็นผู้ประสานงานในระดับคุ้ม มีการติดตามผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือน หากมีกรณีพิเศษ หรืองานเร่งด่วนก็จะเรียกประชุมคณะกรรมการเป็นการเฉพาะกิจในแต่ละเรื่องไป โดยในแต่ละการประชุมทุกครั้ง จะมีการจดบันทึกรายงานการประชุมเพื่อเป็นหลักฐานและใช้ในการติดตามผลงาน ประการที่สาม จากการที่คณะกรรมการหมู่บ้านหนองจิกตีนเนิน ดำเนินการตามขั้นตอนบทบาทหน้าที่ ทำให้ส่วนราชการ องค์กรภาคประชาชนสังคมให้ความสำคัญ ได้มีการสนับสนุนงบประมาณ โครงการกิจกรรม มาดำเนินการในหมู่บ้านมากขึ้น ซึ่งแต่ละโครงการเกิดประโยชน์แก่ประชาชนในหมู่บ้านทั้งสิ้น ประการที่สี่คณะกรรมการหมู่บ้าน มีแนวคิดในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ แต่อาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน เช่น โครงการร่วมสร้างฝันวันของเราชาวหนองจิกตีนเนิน ดำเนินการสองปี หรือการจัดกลุ่มเรารักในหลวง เพื่อให้มีกิจกรรมในการพัฒนาหมู่บ้านในทุกเดือน มีการจัดตั้งกฎข้อบังคับของหมู่บ้าน โครงการต่างๆเหล่านี้ทำให้ประชาชนมีความร่วมมือกันมากขึ้น จากความร่วมมือของคนในชุมชน และหน่วยงานภาคีต่างๆ ในระดับตำบลและอำเภอ ทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านด่านลานหอย ได้คัดเลือกหมู่บ้านหนองจิกตีนเนิน ให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ซึ่งเป็นหมู่บ้านแรกของอำเภอบ้านด่านลานหอย กิจกรรมที่ดำเนินการตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ได้แก่ การอบรมแกนนำ สามสิบ ครัวเรือน จัดทำบัญชีครัวเรือน การส่งเสริมอาชีพ การส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ดังที่ได้กล่าวมานี้ เป็นเพียงบทสรุปย่อๆ ของหมู่บ้านหนองจิกตีนเนิน